สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันนะคะสี่ทุ่มคือวันพุธสิ้นเดือนค่ะ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะ คุณแพทย์ณทิพย์ประดา และดิฉันแนสทิคัมพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมาติดตามข่าวเศรษฐกิจรอบโลกกันค่ะ ช่วงนี้เนี่ยมีทั้งเรื่องของนโยบายการเงินที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวของการเมืองร้อนๆ สาม เดือนสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ ซึ่งประเด็นดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะก็มีการเทียบเคียงความนิยมของผู้แทนจากทั้งสองพรรคนะคะริพับลิกันและก็เดโมแครตนะคะ ปรากฏว่าล่าสุดค่ะคะแนนนิยมของคุณคามาลาแฮร์ริสนั้นขึ้นมาตีตื้นแล้วก็ตอนนี้นำคุณโดนัลด์ทรัมป์ไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะล่าสุดค่ะคุณคามาลาแฮร์ริสผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรคเดโมแครตมีคะแนนนิยมนำนายโดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครจากพรรคริพับลิกันในผลสำรวจล่าสุดของรอยเตอร์และก็อิปซอยค่ะซึ่งมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนคุณแฮร์ริสและ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนคุณทรัมป์นะคะผลสำรวจดังกล่าวส่วนใหญ่แล้วมีความคลาดเคลื่อนไม่เกิน สามจุดห้า จุดค่ะโดยผลสำรวจนี้เป็นการสำรวจจากผู้ใหญ่ชาวสหรัฐ หนึ่งพันยี่สิบห้า คนซึ่งรวมถึงผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบหก คนผ่านทางออนไลน์เป็นภาษาอังกฤษในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานอกจากนี้ค่ะสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานด้วยค่ะว่ามีการสอบถามแหล่งข่าวนะคะโดยมีการระบุว่าคุณคามาลาแฮร์ริสนั้นรองประธานาธิบดีสหรัฐและตัวเต็งแคนดิเดตประธานาธิบดีจากพรรคเดโมแครตเตรียมที่จะมีการประกาศชื่อผู้ได้รับเลือกเป็นรองประธานาธิบดีภายในวันจันทร์หน้า ห้า สิงหาคมก่อนที่จะลงพื้นที่ที่เป็นรัฐสมรภูมิในการหาเสียงเลือกตั้งหรือที่เรียกว่า swing state ก็คือรัฐที่มีคะแนนสนับสนุนสูสีกันนะคะโดยรายชื่อตัวเต็งที่อยู่ระหว่างการพิจารณายกตัวอย่างเช่นผู้ว่าการรัฐเคนทักกี้คุณแอนดี้เบอร์เชีย ผู้ว่าการรัฐเพนซิลเวเนียคุณจอชชาปิโร วุฒิสมาชิกสหรัฐแห่งรัฐแอริโซนาอย่างคุณมาร์คเคลลี่ผู้ว่าการรัฐมินนิโซตาอย่างทางด้านของคุณทิมวอลส์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณพีทบัตติจิตนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นชื่อตัวเต็งค่ะหลังจากก่อนหน้านี้คุณรอยคูเปอร์ผู้ว่าการรัฐนอร์ทแคโรไลนาและคุณเกรซเชนวิทมอร์ผู้ว่าการรัฐมิชิแกนได้ประกาศถอนตัวไปนะคะโดยสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานค่ะว่าสหรัฐนั้นมีรัฐที่เรียกว่ารัฐสนามรบซึ่งเป็นรัฐที่ชี้ชะตาการเลือกตั้งประธานาธิบดีในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นมิชิแกนเพนซิลเวเนียหรือว่าวิสคอนซินค่ะ
น่าสนใจแล้วก็ต้องจับตาความร้อนแรงนี้นะคะ แม้ว่าคุณกมลาแฮร์ริสจะมาทีหลังก็ตาม แต่ว่าคะแนนนิยมเองก็ถือว่าพุ่งแรงเลยทีเดียวนะคะ ไปต่อกันที่นโยบายการเงินของญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ หลังจากที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ นะคะได้
ค่ะ
ประกาศล่าสุดค่ะ ขึ้นดอกเบี้ยนะคะนโยบายมาอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมถึงการลดการซื้อพันธบัตรรัฐบาลด้วย ตามต่อค่ะว่าจะเกิดแรงกระเพื่อมอะไรตามมาอีกค่ะโดยทางผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ นะคะ คุณคาซุโอะอุยดะ แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนค่ะ หลังจากที่ประชุม บี โอ เจ มีมตินะคะ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายสู่ระดับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมอยู่ที่ระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และปรับลดการซื้อพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นรายเดือนนะคะ ลงไปสู่ระดับ สาม ล้านล้านเยน หรือว่าคิดเป็น สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ จากระดับ หก ล้านล้านเยน โดยการตัดสินใจดังกล่าวนะคะ ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งค่ะ ของการถอนนโยบายผ่อนคลายทางการเงินขนาดใหญ่ ที่ บี โอ เจ นั้นดำเนินการมาอย่างยาวนาน เป็นเวลานับ สิบ ปีค่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะคะ บอกว่าทางนายอุยดะนั้นกล่าวกับผู้สื่อข่าวในเรื่องการอุปโภคบริโภคค่ะ บอกว่าแม้การปรับตัวขึ้นของเงินเฟ้ออาจจะส่งผลกระทบต่อการอุปโภคบริโภค แต่ว่าการอุปโภคบริโภคก็ยังคงอยู่ในทิศทางที่แข็งแกร่งนะคะ ส่วนข้อมูลด้านค่าจ้าง พบว่าค่าจ้างปรับตัวขึ้นเป็นวงกว้างในหมู่บริษัทขนาดเล็ก และคาดว่าจะกระจายตัวเป็นวงกว้างขึ้น หนุนการอุปโภคบริโภคและเงินเฟ้อค่ะ ส่วนในเรื่องของเงินเฟ้อ เรื่องนี้ทางนายอุยดะก็บอกนะคะว่าเรายืนยันว่าเงินเฟ้อด้านการบริการปรับตัวสูงขึ้นด้วยขณะที่การอ่อนค่าของเงินเยนยังส่งผลให้ราคานำเข้าปรับตัวสูงขึ้นค่ะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องระมัดระวังความเสี่ยงที่เงินเฟ้อจะอยู่ในระดับสูงเกินเป้าหมาย พร้อมระบุด้วยนะคะว่าถ้าหากเศรษฐกิจและเงินเฟ้อมีการเคลื่อนไหวสอดคล้องกับการคาดการณ์ของเรา เราก็จะยังคงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกค่ะ ซึ่งความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะคะก็ส่งผลให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นพุ่งไปสูงที่สุดในรอบ สิบห้า ปีเลยค่ะ ซึ่งทางสำนักข่าวรอยเตอร์ก็รายงานนะคะว่าหุ้นธนาคารญี่ปุ่นพุ่งสูงขึ้นค่ะ ขณะที่หุ้นกลุ่มส่งออกฟื้นตัวหลังจากที่เงินเยนอ่อนค่าลงจากการแข็งค่าในช่วงเช้า ทางด้านของหุ้นกลุ่มชิปก็พุ่งสูงนะคะ หลังจากที่ทางสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าบริษัทญี่ปุ่นบางแห่งจะได้รับการยกเว้นจากมาตรการควบคุมของสหรัฐในการส่งออกอุปกรณ์การผลิตเซมิคอนดักเตอร์ไปยังจีนค่ะ
ถือเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าจับตานะคะ หลังจากที่ญี่ปุ่นนั้นดำเนินนโยบายการเงินสวนทางกับตลาดโลกนะคะ ล่าสุดก็พยายามที่จะเริ่มมีการฟื้นความเชื่อมั่น ทั้งในเรื่องของการอุปโภคบริโภค แล้วก็ทำให้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนั้นกลับคืนสู่ภาวะปกติด้วย ไปติดตามกันต่อนะคะ
ค่ะ
อีกหนึ่งประเทศที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้ก็คือประเทศที่สามารถดึงดูดมหาเศรษฐีนะคะ เพื่อที่จะดึงเงินจากทั่วโลกไปสู่ประเทศเหล่านั้นประเทศอันดับหนึ่งในวันนี้ค่ะ มีการเปิดเผยรายชื่อนะคะ นั่นก็คือทางด้านของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ ขึ้นแท่นเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ที่มหาเศรษฐีทั่วโลกสนใจจะย้ายไปอยู่ที่นั่นค่ะ รายงานข้อมูลการโยกย้ายความมั่งคั่งส่วนบุคคลของเฮนรี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่า Henley Private Wealth Migration Report สองพันยี่สิบสี่ ระบุว่า สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า ยู เอ อี เนี่ยแหละค่ะเป็นประเทศอันดับหนึ่งที่สามารถครองใจนะคะ ดึงดูดมหาเศรษฐีมากที่สุดของโลกอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สาม โดยเป็นการสอดคล้องนะคะจากข้อมูลของธนาคาร ยู บี เอส ที่ระบุด้วยว่าอังกฤษก็คาดว่าจะมีจำนวนมหาเศรษฐีลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งส่วนใหญ่ก็สนใจโยกย้ายถิ่นพำนักไปยัง ยู เอ อี ค่ะ คุณคาริมเจธานักลงทุนระดับภูมิภาคที่ย้ายจากอังกฤษไปยัง ยู เอ อี ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ระบุบอกว่ามันมีทั้งปัจจัยลบแล้วก็ปัจจัยดึงดูดที่ทำให้มหาเศรษฐีเลือกย้ายถิ่นไปอยู่ที่ดูไบ ปัจจัยลบก็คือแนวโน้มการเรียกเก็บภาษีที่สูงขึ้นภายใต้พรรครัฐบาลนะคะ ใหม่นั่นก็คือพรรคแรงงานนะคะ ปัจจัยลบก็คือแนวโน้มการเรียกเก็บภาษีที่สูงขึ้นภายใต้รัฐบาลพรรคแรงงานค่ะหนึ่งในคำมั่นสัญญาในช่วงการหาเสียงก็คือการเสนอให้เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากค่าเทอมของโรงเรียนเอกชน ซึ่งจะทำให้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเจธาระบุบอกว่าส่วนปัจจัยดึงดูดนะคะ มุมมองที่มีต่อดูไบก็คือความปลอดภัยอย่างมาก รวมไปถึงการปฏิรูปวีซ่าที่ส่งเสริมการย้ายถิ่นฐาน รายงานของเฮนรี่เปิดเผยด้วยนะคะ ในเดือนมิถุนายนนั้นพบว่า ยู เอ อี เนี่ยมีการหลั่งไหลเข้ามาของมหาเศรษฐีทั่วโลกกว่า หกพันเจ็ดร้อย รายภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงกว่าจุดหมายปลายทางอันดับสองอย่างสหรัฐถึง สอง เท่าค่ะ ซึ่งที่มีการคาดการณ์นะคะว่าจะมีมหาเศรษฐีเดินทางเข้าสหรัฐกว่า สามพันแปดร้อย รายในปีนี้ และมหาเศรษฐีส่วนใหญ่ที่อพยพไปยัง ยู เอ อี ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากอินเดียตะวันออกกลาง รัสเซีย แอฟริกา แต่ชาวอังกฤษและยุโรปส่วนมากนะคะ ก็คาดว่าจะย้ายถิ่นฐานไปยัง ยู เอ อี ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
จากความมั่งคั่งของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะไปต่อกันที่ยักษ์ใหญ่ของเอเชียอย่างจีนค่ะต้องจับตากันหลายประเด็นนะคะโดยเฉพาะตัวเลขล่าสุดในแง่ของดัชนีนะคะในภาคบริการแล้วก็การผลิตที่ยังคงหดตัวอยู่รวมถึงการท่องเที่ยวที่มีการส่งเสริมมากขึ้นค่ะโดยล่าสุดนะคะทางการจีนนั้นเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวผ่านทางไหหลำผ่านฮ่องกงมาเก๊าค่ะโดยให้ฟรีวีซ่านะคะยาวนานถึงหกวันเลยค่ะสำนักบริการตรวจคนเข้าเมืองแห่งชาติจีนนะคะเปิดเผยค่ะบอกว่า ประชาชนจากประเทศที่มีสายสัมพันธ์ทางการทูตกับจีน สามารถเดินทางเยือนมณฑลไหหนาน หรือว่าไหหลำทางตอนใต้แบบฟรีวีซ่าได้นะคะ เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่า หก วันค่ะ ผ่านการท่องเที่ยวแบบกลุ่มหรือว่ากรุ๊ปทัวร์นะคะ ที่ลงทะเบียนในเขตบริหารพิเศษฮ่องกงและมาเก๊าของจีนค่ะ โดยทางสำนักเสริมด้วยนะคะว่านับตั้งแต่วันอังคารเป็นต้นไปค่ะ นโยบายที่บอกมาจะมีผลบังคับใช้กับท่าด่านแบบเปิดที่จัดตั้งโดยรัฐทุกแห่งในไหหนานนะคะ ส่วนขอบเขตการเดินทางนั้นจะจำกัดอยู่เฉพาะในเขตบริหารของไหหนานเท่านั้นค่ะ ซึ่งกรุ๊ปทัวร์แต่ละกลุ่มนะคะ จะต้องประกอบไปด้วยอย่างน้อยสองคน แล้วก็ทั้งกรุ๊ปทัวร์นั้นจะต้องเดินทางเข้าออกพร้อมกันด้วยค่ะ ซึ่งทางสำนักข่าวซินหัวรายงานนะคะบอกว่าทางสำนักระบุว่าจะเดินหน้าเพิ่มประสิทธิภาพและปรับปรุงนโยบายเดินทางเข้าออกแบบฟรีวีซ่าในระดับภูมิภาคค่ะ แล้วก็จะยกระดับระบบการจัดการตรวจคนเข้าเมืองที่เปิดกว้างยิ่งขึ้น แล้วก็จะต้อนรับชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาเยือนจีนอย่างอบอุ่นด้วยค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าในขณะเดียวกันข้อมูลหลายด้านของจีนนั้นยังคงต้องจับตากันต่อเนื่องจากตัวเลขไม่ค่อยสดใสนักนะคะ โดยล่าสุดค่ะ ทางสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนหรือว่า เอ็น บี เอส นะคะได้รายงานออกมาว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่า พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนกรกฎาคมหดตัวลงไปค่ะ ติดต่อกันด้วยนะคะเป็นเดือนที่สามแล้ว ปรับลงไปสู่ระดับ สี่สิบเก้าจุดสี่ จากระดับ สี่สิบเก้าจุดห้า เมื่อเดือนมิถุนายนค่ะ ซึ่งดัชนีอยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ นะคะ ก็เป็นการบ่งชี้ว่าภาคการผลิตของจีนนั้นอยู่ในภาวะหดตัวแล้วนะคะทำให้ตลาดคาดการณ์ว่ารัฐบาลจีนนั้นอาจจำเป็นต้องใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมค่ะ เนื่องจากวิกฤตภาคอสังหาริมทรัพย์และตลาดแรงงานนะคะที่ยังคงไร้เสถียรภาพยังคงฉุดรั้งการเติบโตของเศรษฐกิจค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการนั้นก็ชะลอตัวลงในเดือนกรกฎาคมด้วยค่ะ ซึ่งก็บ่งชี้ว่าอุปสงค์ด้านการบริการภายในประเทศนั้นอ่อนแอลงไป ชะลอลงไปสู่ระดับ ห้าสิบจุดสอง จากระดับ ห้าสิบจุดห้า เมื่อเดือนที่แล้วหรือว่ามิถุนายนนะคะ แล้วก็เป็นการตอกย้ำค่ะว่าวิกฤตการณ์ในภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ยืดเยื้อเป็นเวลานานหลายปีนั้นยังคงส่งผลกระทบต่อภาคส่วนดังกล่าวค่ะ
เป็นความเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจที่น่าสนใจรอบโลกนำมาฝากกันนะคะ ยังมีความเคลื่อนไหวอื่นๆที่น่าสนใจค่ะ ติดตามกันต่อสำหรับบริษัทจดทะเบียนรอบโลกเช่นเดียวกันนะคะ จากทางด้านของ World Roundup และพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาหาหุ้นที่น่าสนใจฟอร์มดีกันบ้างค่ะ
บริษัทเบิร์กไชร์แฮทธาเวย์ของวอร์เรน บัฟเฟตต์เทขายหุ้นธนาคาร Bank of America เพิ่มอีก สิบแปดจุดสี่ ล้านหุ้น คิดเป็นมูลค่า เจ็ จ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ส่งผลให้มูลค่าการขายนะตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ขายออกไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง ล้านหุ้น มูลค่ารวม สามจุดศูนย์ห้า พันล้านดอลลาร์ หลังจากที่ราคาหุ้นของธนาคารยักษ์ใหญ่อันดับสองของสหรัฐพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันราคาหุ้นสูงกว่ามูลค่าทางบัญชี หนึ่งจุดสอง เท่า หลังจากที่ซื้อขายกันต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีมาเกือบตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมา Microsoft มีแผนจะมอบเงินรางวัลสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโบนัสประจำปี โดยพิจารณาจากผลงานให้กับพนักงานทั่วไปของบริษัท ตั้งแต่ระดับผู้อำนวยการอาวุโส หลังผลประกอบการในไตรมาส สี่ รายได้เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี ขณะที่ตลอดทั้งปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายได้สูงขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เร่งตัวขึ้นจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีงบการเงิน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่พนักงาน หลังปรับลดขนาดองค์กรเลิกจ้างพนักงานจำนวนมากในกลุ่มเทคโนโลยีความจริงเสมือนหรือ วี อาร์ และความจริงเสริมหรือ เอ อาร์ เคน แพ็กตัน อัยการสูงสุดของรัฐเท็กซัส เปิดเผยว่า Meta Platforms Incorporated บริษัทแม่ของ Facebook ยินยอมที่จะชำระเงินจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ หรือราว ห้าหมื่น ล้านบาท เพื่อยุติการดำเนินคดีจากการที่รัฐเท็กซัสที่ฟ้อง Meta ในข้อหามีการใช้ข้อมูลทางชีวภาพของผู้ใช้บริการโดยไม่ได้รับอนุญาต จากการที่ผู้ใช้บริการทำการอัปโหลดรูปภาพและคลิปวิดีโอบน Facebook ภายใต้ฟีเจอร์ใหม่ที่ชื่อว่า Tag Suggestions ที่ถูกนำเสนอในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อยู่กับ Money Today กันต่อค่ะ เช่นเคยนะคะ ช่วงนี้เรามาดูทิศทางการลงทุนบ้างค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะมาหาหุ้นที่ฟอร์มดีสำหรับติดพอร์ตครึ่งปีหลังของปีนี้กันค่ะ มีอะไรบ้างติดตามเลยค่ะ
เชิญค่ะ
การปรับตัวขึ้นของหุ้นใน Set Index เองเนี่ยเป็นการปรับขึ้นแบบกระจุกตัวแล้ววนกลุ่มเล่น ครับเมื่อวันศุกร์ก่อนละกันวันศุกร์เนี่ยจะเป็น InTouch กับ Gulf นะครับพาตลาดขึ้นมานะครับใครเฝ้าตลาดตอนเช้าเนี่ยจะเห็นเลยว่า InTouch กับ Gulf นี่แหละเป็นที่ทำให้ sentiment ตลาดดูดีแล้วตัวอื่นเนี่ยตามขึ้นมานะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นตัวของ Delta นะครับ Delta ก็พากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยตามขึ้นมานะครับส่วนวันนี้เองเนี่ยเราจะเห็นตัวของปตท.สผ.กับ ซี พี โอ เองเนี่ยพาตลาดขึ้นมานะครับดังนั้นภาพตรงนี้ค่อนข้างเอ่อค่อนข้างชัดเจนนะคุณปังปอนว่ามีเป็น กลุ่มคนแล้วกันผมไม่แน่ใจว่าใครนะครับผมแต่แน่นอนเขาเขาเนี่ยประสงค์ดีกับตลาดหุ้นไทยอยากให้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นมาได้นะครับการลงทุนในช่วงเหลือของปีนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันจะค่อนข้างยากแต่ว่ามันจะยังมีจังหวะให้เล่นได้อยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าจะมีการทำ sector rotation เนี่ยไปเรื่อยๆดังนั้นการลงทุนเราอาจจะต้องพยายามอดทนนั่งทับมือนิดนึงเพราะว่าผมเข้าใจว่ามันอาจจะมีความรู้สึกที่อึดอัดบ้างนะครับที่สมมติว่าเราซื้อหุ้น A แต่ว่าหุ้น B ดันไปดันไปเป็นเป้าหมายของคนกลุ่มนี้ที่ทำให้ราคาหุ้น B ปรับตัวขึ้นมา นะครับแล้วถ้าสมมติว่าเราย้ายจาก A ไป B เนี่ยเขาก็อาจจะย้ายไปเล่น A ด้วยเหมือนกันคือมันอาจจะเกิดการค่อมรอบแล้วก็ทำให้ผลตอบแทนของเราไม่ดีได้นะครับดังนั้นกลยุทธ์ในการลงทุนในช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเลือกหุ้นที่เราชอบในปัจจัย fundamental ใช้เทคนิคมาช่วยประกอบการตัดสินใจแล้วถืออดทนกันนิดนึงครับครับผมกรอบเนี่ยจริงๆผมคิดว่าอย่างน้อยๆเราน่าจะได้เห็นนะบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดโดยประมาณก่อนกรอบด้านบน นะครับผมส่วนด้านล่างแน่นอนเลยคือเราใช้โลเดิมได้เลยนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า จุดโดยประมาณ นะครับผมบริเวณนี้ผมเชื่อว่าไม่น่าหลุดนะจริงๆไม่ผมไม่คิดว่าจะกลับลงมาที่บริเวณนั้นเร็วๆนี้นะนะครับผมเชื่อว่าน่าจะขึ้นไปก่อนบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุด
หุ้นฟอร์มดีในช่วงนี้หน่อยหุ้นฟอร์มดีที่น่าสนใจค่ะในของ คิว สาม มาแรงเนี่ยคิดว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ
ครับ ครับผมเอ่อถ้าเรามองกันเป็นแบบหนึ่งไตรมาสเนาะแน่นอนว่ากลุ่มที่น่าจะเติบโตดีโดดเด่นได้ต่อเนี่ยคงหนีไม่พ้นกลุ่มเอ่อสื่อสารนะครับผมทั้ง Advance ทั้ง True ทั้ง InTouch เนี่ยแนวโน้มน่าจะยังดีต่อเนื่องนะครับ เราคิดแบบง่ายที่สุดเลยครับทุกวันนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนเริ่มเจอปัญหาคือเราไม่สามารถต่อรองค่าบริการโทรศัพท์ได้ละ ก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยชินเนาะกับการที่อุ๊ยเราพอครบโปรปุ๊บเราก็โทรไปต่อเขาก็ให้ทันทีนะครับล่าสุดของผมโทรไปต่อเนี่ยไม่ได้แล้วนะฮะจำเป็นต้องจ่ายราคาเต็ม
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนแหละว่ามันตรงนี้มันจะเป็นกำไรของบริษัทกลุ่มสื่อสารตรงนี้ทั้ง Advance แล้วก็ทั้ง True เลยนะครับผมกลุ่มถัดมานะครับที่ผมเกริ่นไปแล้วคือตัวของกลุ่ม Tech นะครับ Delta งบออกมาละตัวแรกนะครับ Margin ดีขึ้นแนวโน้มกำไรเติบโตต่อนะครับได้แรงหนุนจากกลุ่ม เอ ไอ นะครับผมเชื่อว่า ฮาน่า กับ เค ซี อี ก็น่าจะได้ประโยชน์ในทิศทางเดียวกันมากน้อยแตกต่างกันนะครับเพราะว่าตัวของ Business ภายในเนี่ยองค์ประกอบมันอาจจะไม่เท่ากัน นะครับต่อเนื่องมาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่มของค้าปลีกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับถึงแม้ว่าทุกคนจะรู้สึกว่าอุ๊ยตอนนี้เศรษฐกิจดูไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยเป็นการฟื้นตัวแบบ K-shape คือ K ขาบนเนี่ยก็รอดก็รวยไปเลยนะครับ K ขาล่างก็เหนื่อยไปเลยนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งพอมันเกิดภาพนี้ครับผมยังเชื่อว่า K กลุ่ม K ขาบนเนี่ยยังพร้อมที่จะเปลี่ยนสินค้าแกดเจิตนะ นะครับเพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องรอเนี่ยรอผลประกอบการไตรมาสสองของหุ้นบางตัวออกไปก่อนอย่างเช่นตัวของ
ค่ะ
คอมเซเว่น ที่เขาให้ guidance ในตัวของ Opp Day เมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อนเนี่ย ภาพอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหลังงบออกไปเนี่ยผมเชื่อว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราน่าจะเห็นการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง คอมเซเว่น ราคาหุ้นที่ขึ้นมาเนี่ยคือมีเรื่องของการประกาศซื้อคืนนะครับก็เลยเป็น sentiment หนุนกันขึ้นมานะครับ แต่ตัวอื่นๆเนี่ยผมเชื่อว่างบไตรมาสนี้น่าจะดีนะอย่างเช่นตัวของ
ค่ะ
Advice นะครับหรือตัวของ Synnex เนี่ยแนวโน้มผลประกอบการน่าจะยังดีนะครับผมทั้งไตรมาสสองไตรมาสสามเลยก็สามารถเข้าไป trading เก็งกำไรได้เลยนะครับสำหรับกลุ่มนี้ครับ อ่า
ค่ะ
แล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งละกันท้ายนะครับที่
ค่ะ
ช่วงหลังๆนี้ก็มีการอ่อนตัวลงมาคือกลุ่มของท่องเที่ยวนะครับกลุ่มของท่องเที่ยวเองเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ดูสนามบินเป็นหลัก แต่เรามาดูตัวของสายการบินแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Air Asia ไม่ว่าจะเป็นบี
อืม
เอ ผมว่าสองตัวนี้น่าจะมีแนวผลประกอบการที่ดีในช่วงที่เหลือของปีเพราะเข้าสู่ high season นะครับแล้วก็กลุ่มของโรงแรมเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะปรับตัวลงมากันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ผมมองว่าอาจจะเป็นโอกาสเป็นจังหวะในการเข้าไป buy on dip นะนะครับเพียงแค่ว่าเราอาจจะรอแนวโน้มผลประกอบการนิดนึงคือช่วงนี้ถ้าหุ้นตัวไหนปรับตัวลงมาแรงๆเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่ เอ่อมีคนเก่งๆเขาเรียก smart money เนาะคนเก่งๆเนี่ยเขาคาดการณ์มาแล้วว่าผลประกอบการไตรมาสสองจะไม่ดีก็มีแรงขายออกมาก่อน พองบออกเนี่ยก็อาจจะเกิด buy on fact กลับขึ้นมานะครับกลุ่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าน่าจับตามองครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกับเรากันต่อนะคะ Money Today ค่ะ มาดูภาพรวมเศรษฐกิจไทยนะคะ จากทางธนาคารแห่งประเทศไทยกันบ้าง หรือว่าแบงก์ชาตินะคะ
ค่ะ
ทั้งในไตรมาสที่สองที่ผ่านมารวมถึงล่าสุดนะคะ เดือนมิถุนายนด้วยค่ะ ปรากฏว่าบ้านเรานะคะ ยังเจอแรงกดดันหลายด้านค่ะ ทั้งเรื่องของการส่งออกการผลิตและรายได้ครัวเรือนด้วยค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าแบงก์ชาตินะคะ แถลงค่ะบอกว่าเศรษฐกิจไทยนะคะ โดยรวมไตรมาสที่สองนั้นยังอยู่ในทิศทางขยายตัวจากไตรมาสก่อนค่ะ แต่เมื่อเราเทียบกับเดือนก่อนนะคะ เศรษฐกิจเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาชะลอลงจากจำนวนแล้วก็รายรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ลดลงไปนะคะ ขณะที่การส่งออกสินค้าลดลง โดยเฉพาะสินค้าเกษตรค่ะ ที่อยู่ในช่วงปลายฤดูกาลและสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่สินค้าคงคลังยังสูง สอดคล้องกับผลผลิตสินค้าเกษตร และการผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะที่ลดลงไปด้วย ส่วนด้านการบริโภคภาคเอกชนนั้นทรงตัวค่ะ โดยการใช้จ่ายสินค้าไม่คงทน ที่ขยายตัวนั้นถูกทอนลงด้วยหมวดสินค้าคงทน ที่หดตัวลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มยานยนต์ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ การลงทุนภาคเอกชนปรับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ส่วนด้านการใช้จ่ายภาครัฐ ขยายตัวจากปีก่อนหน้า ทั้งรายจ่ายประจำและการลงทุนของรัฐบาลกลาง ขณะที่รายจ่ายลงทุนของรัฐวิสาหกิจหดตัวตามการเบิกจ่ายในโครงการลงทุนด้านสาธารณูปโภค และโครงสร้างพื้นฐานค่ะ ส่วนเรื่องของเสถียรภาพเศรษฐกิจนะคะเดือนมิถุนายนนี้อัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงจากเดือนก่อนจากหมวดพลังงานและหมวดอาหารสดค่ะจากราคาน้ำมันเบนซินนะคะที่ลดลงตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกประกอบกับราคาผักลดลงไปตามผลผลิตที่ออกสู่ตลาดมากขึ้นค่ะด้านอัตราเงินเฟ้อพื้นฐานใกล้เคียงกับเดือนก่อน ส่วนดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลนะคะเพิ่มขึ้นจากดุลบริการรายได้และเงินโอนที่ขาดดุลลดลงขณะที่ดุลการค้าเกินดุลใกล้เคียงกับเดือนก่อนด้านตลาดแรงงานปรับดีขึ้นต่อเนื่องทั้งในภาคบริการและการผลิต สำหรับแนวโน้มในระยะต่อไปค่ะเศรษฐกิจไทยนั้นยังมีแรงส่งนะคะจากภาคการท่องเที่ยวเป็นสำคัญแต่คาดว่าการส่งออกสินค้าและการผลิตภาคอุตสาหกรรมยังคงฟื้นตัวช้าค่ะโดยเฉพาะในบางอุตสาหกรรมนะคะที่รับแรงกดดันเพิ่มเติมจากปัจจัยเชิงโครงสร้างและสินค้าคงคลังที่อยู่ในระดับสูงค่ะส่งผลให้รายรับธุรกิจและรายได้ครัวเรือนในบางกลุ่มนั้นยังเปราะบางอยู่ค่ะ
เป็นภาพรวมเศรษฐกิจนะคะที่มีการประเมินและก็สรุปออกมาจากทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะเป็นการสรุปรายเดือนนะคะเดี๋ยวพอเดือนหน้าก็จะมีการสรุปภาพรวมของเศรษฐกิจประจำเดือนกรกฎาคมด้วยแหละค่ะเป็นภาพสะท้อนนะคะว่าณปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจไทยนั้นมีแนวโน้มของการฟื้นตัวแต่ว่ายังหลายภาคส่วนที่ยังคงเปราะบางนะคะ
ค่ะ
ไปติดตามกันต่อค่ะเรื่องราวของการดูแลภาคธุรกิจกันบ้างดีกว่าค่ะหลายๆคนทำธุรกิจในต่างประเทศนะคะวันนี้ก็เลยมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่น่าสนใจมาฝากกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ต้องมีการโอนเงินในสกุลเงินตราต่างประเทศนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ช่วยลดค่าธรรมเนียมจากทางด้านของธนาคารกรุงไทยค่ะธนาคารกรุงไทยจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าธุรกิจในการโอนเงินต่างประเทศผ่านกรุงไทย Business Warp สามารถโอนเงินมั่นใจปลายทางรับเงินเต็มจำนวนเลือกโอนออกจากบัญชีเงินบาทหรือบัญชีเงินฝากเงินตราต่างประเทศหรือว่า เอฟ ซี ดี ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มกรุงไทย Business หรือกรุงไทยทุกสาขานะคะครอบคลุมการชำระเงินได้กว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลกสำหรับลูกค้าที่ทำรายการโอนเงินประเภทชาร์จ โอ ยู อาร์ เก็บค่าธรรมเนียมธนาคารต่างประเทศจากผู้ขอโอนในวงเงินการโอนน้อยกว่า สองแสน ยู เอส ดี หรือว่า สองแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือสกุลเงินอื่นเทียบเท่าต่อรายการรับส่วนลดค่าธรรมเนียม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการไม่จำกัดจำนวนครั้งค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้โดยลูกค้าที่ทำธุรกิจนะคะผ่านการทำรายการช่องทางกรุงไทย Business สามารถโอนเงินได้ เก้า สกุลหลักด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์สหรัฐ ปอนด์นะคะหรือว่าจะเป็นยูโร ดอลลาร์ออสเตรเลีย ดอลลาร์แคนาดา ดอลลาร์ฮ่องกง ดอลลาร์สิงคโปร์ เงินเยน และดอลลาร์นิวซีแลนด์ ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถทำรายการได้สะดวกค่ะ ผ่านทางช่องทางสาขาของธนาคาร ก็สามารถเลือกโอนสกุลเงินตราต่างประเทศได้เลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ จากทางธนาคารกรุงไทยค่ะ โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมนะคะระหว่างประเทศลองสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ
นี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ